โตร้องเพลงโดโด้พาเที่ยวสิ
เอาเพลงโดโด้พาเที่ยวเด้อหนึ่งสองสามเติมสุขให้ทุบครอบวัว ลุยครัวรุปลาตัวกินเที่ยวพอหนาวร้อนแดดแดดฝนใจไม่เหี่ยว โดโดพาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามตะบาย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ คุณตั๊ก คุณตั๊ก
สวัสดีค่ะ
อ๋อวางถุงกาแฟ
กองถุงถุง
<laughs> โดโด้สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับ
เอาประคองถุงไว้อยู่
สวัสดีครับ
พวกเรา สามคน จะปลีกวิเวกเข้าสวนกันฮะ อันนี้ก็อยู่บนเส้นทาง ที่จะเข้าสวน สวนไหนยังไม่บอกเพื่อนๆติดตามชมคลิปไปเรื่อยๆนะฮะ จะไป
อืม
พาไปให้เห็นบรรยากาศของ กระท่อม ปลายสวนที่เราจะไปปลีกวิเวกกันสามคน เพราะว่า พี่โดโด้ก็เบื่อมากแล้วอะฮะ จนวันนั้นบอกบอกว่าไงนะคุณ จะไปอะไรขอบอกว่าจะไปอะไร
จะไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ <laughs> จะไปเชียงใหม่แต่ตอนนี้โดโด้จะไปไหนเนี่ย นี่โดโด้จะไปไหน
งานวันชัย
ฮะเข้าอะไรสวน
เข้าสวนลาภวิไลพงษ์
เออโดโด้เฉลยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไป อ่าที่สวน จะไปอยู่ที่กระท่อมปลายสวนกันทั้งวันนะฮะแต่ไม่ได้ค้างคืนนะฮะ ไปเช้าเย็นกลับเราจะมาปิกนิกกัน ครูตั๊กก็เตรียม ข้าวปลาอาหารนะเราไม่ซื้ออะไรเลยเราไปทำอาหารทานกัน นี่ ครูตั๊กนั่งนั่งอยู่ที่เมื่อกี้ไหว้ไม่ทันเพราะว่า
นี่
ประคองของ
<laughs> ประคองของ
เดี๋ยวมันจะน้ำมันจะหก
หนุ่มบ้านนา
<laughs> นี่ฮะ
โอ้
แล้วเราก็จะทำกับข้าวทานกันทั้งวันแล้วครับ แต่เดี๋ยวมื้อเช้านี่ก็ ซื้อร้านเชฟทองมา
อ่ะ
ไปถึงก็เดี๋ยวทานมื้อเช้ากัน
อืม
แล้วก็นั่งเล่นชมบรรยากาศ
อืม
ได้ข่าวว่าวันนี้คุณตั๊กจะมี เมนูที่เอาจากของในสวน
ใช่
คืออะไร
ไอ้วุ้นเส้นผัดชะอมนะ
เออเออเพราะว่าสวนนี้เจ้าของสวนบอกชะอมกำลังงาม
อืม อ่ากำลังชะอมกำลังมา
เดินเด็ดชะอมกันเลยเนี่ยครับ อ่าอันเดี๋ยว
วุ้นเส้นผัดไข่ชะอม
อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามคลิปกันไปยาวๆนะฮะอาจจะกี่คลิปกี่คลิปถ้ายาวไปก็ เพื่อนๆก็ดูบรรยากาศดูว่าครูตั๊กจะทำเมนูอะไรที่เราจะปิกนิกกันในสวนสามคนนะครับ จุด แรกและจุดสุดท้ายฮะที่จะแวะก่อนเข้าสวนคือซื้อน้ำแข็ง คุณตั๊กเข้าไปซื้อน้ำแข็งเซเว่นฮะ อ๋อเสบียงกลางเสบียงกลาง อุปกรณ์ <laughs> คุณตั๊กเอากระทะมาด้วยนะก้นดำใช่ เตาแก๊สเตาอะไรมีฮะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่จะไปทำกับข้าวนะเดี๋ยวครูตั๊กซื้อน้ำแข็งเอามาใส่กระติก ที่เราจะเข้าไปเนี่ยฮะ เรียกว่าซอยอะไรล่ะแต่ผมจะเรียกว่าซอยเข้า วัดป่าศรีถาวรฮะแล้วก็ไป กาแฟชื่อดังนะ ดูบัวคาเฟ่ ถ้าคนกรุงเทพหรือคนย่านๆเนี้ยก็จะรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ ก็ดูบัวคาเฟ่เนี่ยฮะ คนกรุงเทพชอบมาเที่ยว ก็ สวนของเราเข้าไปในซอยเนี้ยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ แล้ว นางงามวันนี้ใส่ชุดเข้าสวนนี่ชุดอย่างนี้เหรอ <laughs> ไปซื้ออะไรมาอ่ามา
ข้าว
ครับซื้อ น้ำแข็งมาครับ อะไร เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ครับ ทางต่อเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูครับ เพราะว่าช่วงนี้คงจะไม่ได้ออกไปไหนกัน มากนะฮะ เที่ยวทิพย์กัน ปลีกวิเวกครับเข้ามาตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีผู้คน ก็ร้องเพลงโดโด้พาเที่ยวสิ
เอาเพลงเราพาได้เลยหนึ่งสองสามเติมสุข ให้ทุกครอบครัว ลุยครัวรุตาตัวกินเที่ยวพอหนาวร้อนแดดแดดฝนใจไม่เหี่ยวโดโดพาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามตะบาย
อ่ะอีกทีนึง
เติมสุขให้ทุกครอบครัว ลุยครัวพาตัวกินเที่ยว พอหนาวร้อนแดดวนใจไม่เหี่ยว โดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย
เส้นทางเข้าสวนนะครับ ได้เห็นท้องทุ่งนาเขียวขจีแล้ว ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า แต่เดี๋ยวเราเข้าประตูหลังเนาะประตูสอง เข้าประตูสองครับไปปลายสวน อ้าว ทำหน้าที่เปิดประตูครับ กับข้าว เพื่อนครับเราเข้ามาปลายสวนแล้วครับ เข้ามาปลายสวนบรรยากาศ นี่ฮะ สวนนู่นชะอมอยู่ตรงนู้นนะชะอม แล้วเดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านหลังนู้นกันบ้านปลายสวนฮะนู่นครับชะอมตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บชะอมกันฮะ เอ้าทีแรกผมนึกว่ามันเป็น รูปปั้นนะ ห่านจริงนะนะ <laughs> ทีแรกนึกว่าเป็นรูปปั้นห่านเขาไปตั้งไว้ ห่านเนาะไม่ใช่เป็ดนะตัวใหญ่ๆห่าน นะฮะพี่โดโด ไปอยู่ประจำบ้านแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากันก่อนครับ กินข้าวเช้ากันก่อน ลงมาดูสถานที่แล้วกินข้าวเช้ากันก่อนดีกว่าเหมือนรูปปั้นไหมเขายืนกันนิ่งเลยอ่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิป ก็มีมาหลายคลิปนะฮะแต่ผมจะมักจะอยู่ด้านบน มักจะอยู่ด้านบนส่วนที่เป็นโซนของบ้าน ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของปลายสวนฮะ กระท่อมน้อยปลายสวนกันครับ ตรงนี้เดี๋ยวเป็นทางเดินไปเก็บชะอม เก็บมะม่วงมะละกอ กระท่อมน้อยปลายสวนปลาเยอะครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศก่อน อ่า ขนของลงอ่าเดี๋ยวมา ดูสำรับกับข้าวกันมาแล้วครับ มื้อแรกของวันมื้อเช้าเราลองท้องกันง่ายๆก่อนฮะ อืม ครูตั๊กกำลังไปเตรียมถ้วยเตรียมชาม อ่าพี่โด แกะหลอด บรรยากาศกินข้าวลมเย็นสบายเลยครับเพื่อนๆนึกว่าจะร้อนเนี่ยเย็นไม่เย็นเนี่ยไม่ได้เปิดนะ มันหมุนเอง <laughs> ด้วยด้วยแรงลมที่มาลมมาจากทางนี้ มาจากทางทุ่งโล่งตรงนี้ พัดมาผมยืนตรงนี้เย็นมากเลย อ่าวันนี้กับข้าวเรามีอะไรเครื่องดื่ม อ่าตามชอบนะฮะของแต่ละคนมีน้ำเต้าหู้ แล้วก็ ข้าวเหนียวปลาสลิดนะ กับทอดมันเนี่ยนี้ร้านเชฟทองเนาะ
ใช่ร้าน
ร้านเชฟทอง
พี่โดข้าวเหนียว
ลืมลืมถือกล้องลงไปทักทายเชฟทอง
เอาข้าวเหนียวร้อนๆลูก
ไม่ได้เจอนาน ข้าวเหนียวร้อนๆเลย อ่าทานกันครับ
อืมร้อนๆเลย
ทานไปนั่งชมบรรยากาศ
ร้อนๆเลยร้อน
นี่สวน
ร้อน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 
นะฮะ
อ่าปลาสลิดทอด อ่าเนี่ยปลาสลิดทอดเลยค่ะ
บ้านสองหลังมีอันนี้หลังหนึ่ง แล้วก็เนี่ยอยู่ด้านนี้อีกหลังหนึ่งฮะ อ่าทานข้าวกัน สามคน อืม มา ทานข้าวกันครับ เอฟซี
ทานข้าวค่ะ
ครับ
ปลาสลิดทอด
ลองชิมทอดมัน ทอดมันของ เชฟทอง โดโดเอาแขนเอาแขนลงถ้าโดไปเท้ามันก็ อันนี้ก็เพราะว่าโต๊ะมันห่างอ่า ไม่ต้องเอาแขนไปเท้ามันก็จะนั่งถนัด เนี่ยทำอย่างพ่อเนี่ยพ่อไม่ต้องเอาแขนไปวางเห็นไหมอืมกินเลย อืม อร่อยไหม อืมอืมกับปลาสลิด
ใส่แล้ว
หา เหนียวร้อนๆกิน อนุญาตกินมือนะ ข้าวเหนียวมันต้องกินมือ อืม ไม่เอาหรอไม่เอาไปเลย
เอาให้แล้วไม่เอา
โดก็กินทอดมัน
อืม
ก็ตอนนี้ก็เป็นบ้านสวนลาภวิไลพงษ์นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆอาจจะ เห็นว่า ยังไม่เคยเห็นนะเพราะเวลาผมมาที่นี่หลายคลิปแล้วผมก็จะ นั่งอยู่แต่ด้านบน แต่นี้อยากปลีกวิเวกฮะมาดูต้นไม้ใบหญ้า อยู่เงียบๆกันสามคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวกินกันทั้งวันครับ นั่งอยู่ที่นี่เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ แก้เบื่อให้พี่โดโด้ด้วย ครับ บ่นละบอก จะไปเชียงใหม่ โดยชอบเชียงใหม่
นั่น อืม
ชอบเชียงใหม่นะ
ชอบเชียงใหม่แต่พอไปแล้วก็บอกว่ากลับบ้าน
บายบาย
ไปสองวัน ไปวันที่หนึ่ง พอวันที่สองค้างคืนหนึ่งเช้าตื่นขึ้นมากลับบ้านเรายัง
กลับบ้านเรายังเราจะ
แต่ถ้าแต่ถ้านั่งอยู่ในรถเนี่ยไม่พูดนะชอบนั่งอยู่ในรถ
ในรถเป็น
อืม
ได้ทุกที่ สนุกไหมมาที่เนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวลองท้อง มื้อเช้านี้เสร็จ เราก็จะทำเมนูกันนะฮะเพื่อนๆครูตั๊กจะทำอะไรบ้างนะ
ปลาสลิดตัวใหญ่มากของร้านเชฟทอง
ปลาสลิดสุพรรณเนี่ย
อืม
เพราะว่าพี่นิกไป เอาจากบ่อที่สุพรรณ
อืม
มันมาก
ร้านเชฟทองก็เปิดตามปกตินะครับเพราะว่า ร้านเชฟทองเนี่ย เขาไม่นั่ง เขาไม่นั่ง ไม่มีที่นั่งอยู่แล้ว ก็ซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้าน ถูกสุขลักษณะตามที่ทางราชการกำหนดไว้ฮะ เดี๋ยวเราทำเมนูอะไรนะ ชะอม
อืม
ใกล้ๆเนี่ยเห็นอยู่ต้นชะอมเดินไปทางนู้นเขียวงามเลยเมื่อกี้ดู
ไข่ผัดชะอม ไข่ผัดวุ้นเส้นชะอม อืมอืม
ไข่ผัดวุ้นเส้นชะอม หนึ่งอย่าง
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บอะไร
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
อืม
ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ต้ม
ส้มตำครกที่นี่ก็มี
เอาโคกมาหรือเปล่า ก็ใช้ของในรถด้วยของที่อยู่ติดประจำสวนด้วยนะฮะ
ทำไหม
อย่างเงี้ย พอโดโด้ได้พอโดโด้ได้ยินเมนู
ทำไม่ที่ถ่าย
หยุดกินเลยเก็บทองไว้รอใช่ไหมเก็บทองไว้รอเมนูที่บอก ก็งั้นเดี๋ยวคลิปนี้คงเท่านี้นะครับพาเพื่อนๆเที่ยวทริป ขับรถดูบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้เห็นเขียวๆอะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นทริปที่พวกเราปลีกวิเวกมาอยู่กันอย่างนี้ไม่มีใครฮะอยู่กันสามคนห่างไกลผู้คนทำกับข้าวกินกัน แล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะเบื่อด้วยบางทีครูตั๊กทำกับข้าวอยู่แต่ อยู่แต่ในบ้านนะอยู่แต่ในครัวของเรา แล้วก็มาสูดอากาศให้มันเต็มปอด ให้รู้สึกว่าเราได้ถอดหน้ากาก เอ่อ
แดด
ใช่นอกบ้านบ้าง ได้ถอดหน้ากากอยู่นอกบ้านบ้างครับ
นี่แดดลม
ใช่ครับทั้งแดดแล้วก็เนี่ยลมพัดเนี่ยลมมาทางเนี้ยเย็นสบายเลย
ผมครับ
งั้นก็เดี๋ยว คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเพื่อนติดตามคลิปถัดไป ก็อยู่นี่แหละ ให้ครูตั๊กทำเมนู เปลี่ยนบรรยากาศนั่งกินตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งหรือพาเดินเก็บชะอม มาทำให้เพื่อนชมสวนเก็บชะอม ครูตั๊กหวังว่าจะมีมะม่วงไหมเนี่ย มีไหม ดูไหมต้นมะม่วงเขาอยู่ตรงไหน
อ่า ด้านบนนะ ข้างบนนั่นน่ะมะม่วงมะละกอ
ลองดู มะละกอ <laughs> ก็ให้ครูตั๊กพาเดินดูนะ นะครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตาม คลิปต่อไป การที่เรามา หนี เข้าสวนอันปลีกวิเวกมาอยู่บ้านปลายสวนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โดสวัสดีครับยังพี่โดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ อ่าแอบทานข้าว
<laughs> เอ๊ะต้นมะละกอตรงไหนมันออกลูกมั่ง
มะละกอ ช่วงนี้มันยังไม่มีลูกมันเป็นต้นเล็กอยู่
เหรอ
ข้างหลังมันผม มันสูงตัดออกมันโค่น
จะหามะละกอตำส้มตำไม่มี
ถ้าจะตำมี
มีไหมเอาให้เอาให้ผมสักลูกได้ไหม
มีมีอยู่ อยู่ข้างบนได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ผมผมที่เกียจขึ้นไปข้างบน เอาให้ผมสักลูก
กลับกลับ กลับ
นะคุณตั๊กได้ แล้วก็ตำส้มตำแล้ว ทำอะไรอยู่ฮะข้างบน
ผมจะไปตัดหญ้า
อ๋อทำไปเรื่อยนะปรับอะไรไปเรื่อย เฮียเขาจะมาด้วยก็ติด ติดว่าไปประชุมอะไรที่สอนอไม่รู้ แต่ไม่รู้ถ้าเดี๋ยวเขาเสร็จเร็วเดี๋ยวเขาจะตามมา อืม อืม อ่ะอีกทีนึง
เติมสุขให้ทุกครอบครัว ลุยครัวปลาตัวกินเที่ยว พอหนาวร้อนแดดฝนใจไม่เหี่ยว โดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย